อ่ะกูว่ากูวาดสวยมากอ่ะ กูวาดสวยมากอ่ะ
เฮ้ยของผมว่าง่ายของผมว่าง่าย
ผล
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโคตรยากเลยสัตว์
อันนี้ปะวะ
มึงวาดเหี้ยอะไรเนี่ย
ได้ไปแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วกูตอบถูกแล้วกูตอบถูก ไอ้เหี้ยวิเศษเขาเอาอะไรมาวะเนี่ยหมอลำ
หมอลำ
โอ้โห
ได้แค่นั้น
เหี้ยอะไรเนี่ยมึงว่าเหี้ยอะไร
มึงรอเลยมึงรอเลย
ก็
กูอีกแล้ว
โอ้มี10 คนเองอ่ะ
มาในหัว
ไอ้เหี้ยไม่จบไปไงไอ้เหี้ย
เอาหมวดอะไร
เอาหัวข้อผมง่ายๆดีกว่าว่ะ
หัวข้ออะไรก็ได้อ่ะ
หมดอะไรอ่ะหมดอะไรพี่
หมดอะไรก็ได้
หมดอะไรก็ได้
เอาเป็นไงทางข้างหน้าเองกุยทางไว้ให้พี่เลย
ไอ้เป็ด
อย่าไปอย่าใกล้เดี๋ยวโดน
ไอ้เป็ด
อะไร
เขาเล่นที่นี่กันอยู่มึงจะเข้าไปจริงๆที่อะไร
ไม่ก็เปิดก็เข้าเกมไปด้วยเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเราเรื่องนี้
ของผมว่าง่ายจริงของผมว่าง่ายโคตรง่าย
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ผมเจอเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่กูทำไงเนี่ย
โอ้โหโคตรยากอ่ะเนี่ย อะมนุษย์กูบอกเลย คนที่จะตอบอันนี้ได้ต้องเป็นอะมนุษย์เท่านั้น
ใช่เหรอ
ใช่ลุงถ้าลุงเป็นคนตอบได้แสดงว่าลุงไม่ใช่คนนะอันนี้ที่ผมวาดอ่ะจริงๆเป็นโคตรแย่เลยใครตั้งมาไม่รู้อ่ะ
มึงยังไม่รู้กูไอ้บอล
อันนี้
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่นะ
อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโคตรยากเลยสัตว์
อันนี้ปะวะ
มึงวาดเหี้ยอะไรเนี่ย
ว่าตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้บอลไอ้บอลเวลาเป็นมีคนเจอของเราแล้วไอ้บอลบอลมีคนเจอของเราแล้วไอ้บอล
ไอ้เดือนเหรอตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มันเป็นสัตว์เลี้ยงคานนี่แหละเซิร์ฟเพื่อน
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไปวัดได้อยู่
อ่ะกูว่ากูวาดสวยมากอ่ะ กูวาดสวยมากอ่ะ
เฮ้ยของผมว่าง่ายของผมว่าง่าย
กูโกรธไอ้เหี้ยใครบอกเป็นรูปอื่นไหนเหี้ยกูโกรธจริงอ่ะเหมือนดูถูกศิลปะกูจัดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อยากเห็นเลยว่ะตี
ผมขอให้ผมเจอของพี่แล้วกันนะ
ถ้ามึงตอบไปอย่างอื่นได้นะไอ้เหี้ยกูต่อยอ่ะ
วันนึงละอุ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาจริงดิ
ไอ้เหี้ยจริงดิอย่างนี้ปะวะ
โอ้ผมเจอแบบ ง่ายเกินอ่ะใครเป็นคนตั้งหัวข้อวะเนี่ยกูถามจริง
ไปละกูตอบแล้ว
ดีปะวะ
กูว่าน่าจะใช่อันนี้แหละไอ้เหี้ย เร่งโอ้โห
โอ้โหแล้วกูจะวาดยังไงอ่ะ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ใครเป็นคนตั้งหัวข้อนี้ให้ผมอะผมขอวาดให้แบบพิถีพิถันเลยแล้วกันก็เอาไปว่ะผมว่าสตรีนเนี่ย ตั้งมายากก็เดี๋ยวรอดูผมว่าวาดไปอะ
กู
ตั้งใจวาดมึงถามว่ากูวาดจระเข้ไอ้เหี้ย
ไวจัด
กูรู้ชะตากรรมตัวเองอีกแล้วไอ้เหี้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ผมเจอรูปโคตร
อะไรวะ
อยากรู้ว่าวาดมากเลยอ่ะเหี้ยอะไรวะ อันนี้คือเหี้ยอะไรอ่ะ
แต่เหี้ยอะไรอ่ะ
ทันละ
ฮะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
อ๋ออันนี้ง่าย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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยมึงดูองค์ประกอบดีๆนะเว้ยกูตั้งใจวาดแล้วนะไอ้เหี้ยมึงดูองค์ประกอบให้หมดก่อนตอบอย่ารีบ อ่ะ
User disconnected from your channel.
ดูเหมือนอย่างว่ามีเวลาอีกเยอะมีเวลาอีกเยอะ เดี๋ยว Google
กูจะไม่อ่านแชทมึงแล้วนะไอ้เหี้ยกูตั้งใจวาดยือบอก
กูจะไปซื้อแป้งอ่ะไอ้เหี้ย
งูหางกระดิ่งโดเรมอน งูหางกระดิ่งโดเรมอน มึงยังฉีกไปอยู่นั่นได้อ่ะ
สมพระรัตนตรัยนะลูกเอ้ย
เอาไอ้สัตว์ผิด
โอ้โหยัดเคอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้โหเอ้ยได้อยู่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 
ใครเขาคิดไอ้เฮี้ยนี่ขึ้นมา
Microphone muted.
ทุกคนครับมดไม่มีกี่ขาวะ
ไม่น่าใช่เรื่องหรอก
มดไม่มีกี่ขาวะ
ไม่น่าเป็ดเอ้ย
มดตัวน้อยตัวนิดมดตัวน้อยตัวนิดมดมีฤทธิ์หน้าดูหูหู เจอจนเช้า เจอจนเช้าทั้งวัน เจอจนเช้าทั้งวันน้องอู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  มีบอกมดเลยวะ มีเพลงอะไรเกี่ยวกับมดบ้างวะ มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อ
ก็ถ่ายแล้วป่ะพี่ตีอันเนี้ย
ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
น่าจะเข้าใจแหละใครตอบไม่ได้ก็โง่ไว้แหละบอกเลย
มึงด่ากูทางอ้อมแน่เลย
ผมจะรอดูคนที่ตอบ
เฮ้ย
โดนทาแป้งกันดิเบส
เอาจริงเหรอ
ประกัดปากแดง
จริงเหรอ
โอ้โห
วะพี่ตีโคตรเหี้ย
จุก
กูว่า
ปากกัดปากแดง
อันนี้ผมน่าเจอแน่เลย
ว่ายังไงอะปลาปากแดงอะบอกที
เว้ยกูได้คะแนนเฉยเลยเฮีย
เฮ้ยถูกเฉยว่ะพี่บอยพี่บอยตอบถูกเฉย
พี่มันอยู่แล้ว
เฮ้ยถูก
เฮ้ยอันนี้ถูกอีก
เฮ้ย
อันนี้ว่าคนดีอ่ะ
จะบอกแล้วตอนผมวาดแล้ววาดไม่ถูก
แล้วกูไม่ได้คะแนนอยู่คนเดียวไอ้เฮีย
ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้
เฮ้ยผมวาด
สรุปคนบ้าไม่ได้คะแนน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
นกอ้วนไอ้เหี้ยนกอ้วน
ไอ้เหี้ยลุง
เคอร์บี้มีหนวด
เป็ด
เคอร์บี้มีหนวด
ไอ้เหี้ยนี่แหละทำให้ผมเพี้ยนใช่
เฮ้ยมันสวยจังอ่ะ
เฮ้ยรู้ว่าโคตรสวยอ่ะ
เอาอ่ะ
แต่มันจะมีคนที่ทำให้มันเพี้ยนลุงรอดูเลย
กูเปล่า
ไอ้เหี้ยแบบ เป็ดดูดบุหรี่อ่ะ
เฮ้ยมันมีสองของ
เป็ดน้ำเป็ดน้ำไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ผมเจอนี่
เป็ดน้ำไอ้บอลนกเป็ดน้ำเอ้ยถูกไหม
ดูพี่ดู
ผมดูตอนแรกผมโคตรตั้งใจไอ้เหี้ย
มดแดงเอ้ย
โคตรตั้งใจไอ้เหี้ยกูวาดเป็นไอ้นี่เลยอ่ะปลาไหลเลยไอ้สัตว์
เจ๊
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้จุกก่อนคนเดียว
ใช่กูชื่อนี่
แต่ผมเจอศิลปะที่โคตรเหี้ย
ทำไมกูไม่ถูกอ่ะ
ไม่ถูกเวียไม่ถูกอ่ะ
ทำไมกูเขียนมดแดงนะ
ทำไมไม่ถูกอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่อย่าคิดมากเลย
พี่เขียนสระเอสองตัวแน่เลยผมเผลอไม่
เออใช่ใช่ต้องไอ้นี่นะ
อ๋อใช่ใช่สระเอสองตัวผิด
เราเขียน
ผิดนะไอ้มดแดง
ใครว่าตอนเนี้ย
เนี่ยผมเจอเหี้ยเนี่ย ผมเจอมดขี่จักรยานอ่ะ ผมตอบไม่ถูกด้วยไอ้เหี้ยผมสระเอสองตัว
มดขี่จักรยาน
เดี๋ยวผมกำลังรอเอ้ยอันนี้ได้
โอ้ยอย่างยากไอ้เหี้ยวาดอ่ะดูดิ กูวาดได้แค่นี้เออถูกเว้ยกูได้คะแนนเว้ยพอแล้ว
อันนี้ผมเจออันนี้ผมเจอ
เออพี่เปาพี่เปาพี่เปา
พี่เปา
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ว่าผมวาดอยู่ไม่ทันเลยงานรีบงานรีบงานรีบ
มึงวาดไม่ทัน
เขาสารดี
นี่แล้วผมโดนอันเนี้ยแล้วผมโดนอันเนี้ย
นี่แม่งโคตรยากอ่ะใครแม่งเป็นคนแบบเป็นคนสรรหาวะ
งานรีบพี่ตี
อ่ะแล้วกูได้คนโดนไล่เหี้ย พลาดกันเยอะจัด
อันนี้ผมน่าจะตอบได้อยู่
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยหุ่นไล่กาไอ้เหี้ยเนี่ย
แต่ละคน
เดี๋ยวเราดูพี่เซิร์ชดอกกุหลาบ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
ไม่เจอ
ไอ้เหี้ยมึงดูดิเนี่ยกูเจอไอ้เหี้ย มึงดูดิ
กูว่าแล้ว
ไม้ตีแมงวันไอ้เหี้ย
แล้วผมเจอไม้ตีแมงวัน
ไอ้เหี้ยที่ไปเวตะหลิวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูเขียน
ดอกกุหลาบอย่างเหี้ย ดอกกุหลาบแดงทั้งดอกแดงทั้งก้านเลยเหี้ย ดอกกุหลาบบ้านป้ามึงแดงทั้งก้านเลยเหี้ย มึงรู้จักดอกกุหลาบไหมเนี่ย
เฮ้ยมีคนตอบถูกไหมตียุงเฉยเลยพี่ตอบถูกเฉยเลยอ่ะ
ตอนแรกกูตอบว่าไฟสัตว์
นี่ไงตะหลิวเนี่ย
อันเนี้ยที่มันผันไปเป็นตะหลิวกูก็งง
เหี้ยตอบ
ไม่เห็นแมลงกันเลยไอ้เหี้ยโคตรเพี้ยนไอ้เหี้ยโคตรเพี้ยนโคตรเพี้ยนเนี่ยเนี่ย
อะไรอะ
เพี้ยน
ไอ้เหี้ย
สีก็
งูอันนี้อะไรอ่ะงูหางหักเหรอไอ้เหี้ย งูหางหักเหรอ
แล้ว
ไอ้เหี้ย
เพื่ออะไรพี่จ๊อด
ไอ้เหี้ย
หางกระดิ่ง
ไอ้เหี้ยเหมือนงูหางหักไอ้เหี้ย
ต้องมีคนรู้
เออถูกเว้ยกูได้เว้ยกูได้เว้ย
เฮ้ยพี่ตีว่าได้ว่ะกูหากระดิ่งว่ะ
กูหักกระดิ่งไงเหี้ยใครไม่กูหักกระดิ่งพีเอสโอ้ยเหี้ยภาษาไทย
กระดิ่ง
กลิ้งกลิ้งมีกลิ้งกลิ้งด้วยนะกลิ้งด้วยนะ
สาซาร่า ผมกำลังตามหาไอ้เป็ดล่า นี่กูเจอแล้วพี่เป็ดบุรี
เป็นซักกะบุหรี่โอ้โห
แม่ใครเป็นสรรหาวะ แล้วผมเจออ่ะผมเจอแล้วผมต้องวาดอ่ะ
ไอ้เหี้ยให้กูตอบไง
แต่นี่สวยอันนี้สวยกูเข้าใจเลยอ่ะ
แต่ของผมสุดกว่านั้นเยอะผมบอกให้ นี่
แล้วกูตอบถูกแล้วกูตอบถูก
สวยพี่ตีสวยพี่
ไอ้เหี้ยกูขำเลยเหี้ยนึกว่าสัตว์ประหลาดสัตว์โบราณเลยเหี้ย
โอ้ยยังไงตอบถูกวะเนี่ย
ยังไงตอบถูกไว้ตอบ
ยอม
ได้ไงอ่ะ
กูยอมเลยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยสวย
จินตนาการไม่โคตรล้ำ
วิสเซอร์เขาเอาอะไรมาวะเนี่ยหมอลำ
หมอลำ
ไอ้เหี้ยนี่น่ะ
โอ้โห
ได้ชาวนางูเห่า
เหี้ยอะไรเนี่ยมึงว่าเหี้ย
มึงรอเลยมึงรอเลย มึงรอเลยมึงดูกูตอบมึงดูกูตอบ ปวดหน้า
ปวดหน้า
ไอ้เหี้ยบอลน่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูตอบบวชหน้าไอ้เหี้ย
ชาวนากับวัว ชาวนากับวัว
ไอ้เหี้ยบ้านไม่มีองค์ประกอบอ่ะเฮ้ย เมื่อกี้กูตอบไปอ่ะหัวร่มมาด้วยอ่ะ
เว้ยเหี้ยพีเอส พีเอสไอ้เหี้ย มึงดูดิเนี่ยกูบวชนาคเฉยเลยไอ้เหี้ย เว้ย
ผมหนักกว่าตรงชาวนากับงูเห่านี่แหละไอ้เหี้ย
ปลาหมึกเอ้ยอย่าบอกนะผมตอบผิดอันเนี้ย
เฮ้ยพี่ดิมันไม่มีเสียงไอ้นี่แล้วเหรอเสียงซิริอ่ะ
นี่ผมเจอเหี้ยนี่แหละไม่ตอบไอ้เนี่ยผมไม่ตอบไอ้แมงกะพรุนอ่ะ
กูตรงไหน
พี่จะว่าแมงกะพรุนมาทำไมอ่ะ
อันนี้ตัวขวามันก็บอกอยู่
ไอ้เหี้ยผมไปวาดแมงกะพรุน
กูรอดแล้วเว้ยกูรอดแล้วเว้ย
กูโดนไอ้กูโดนแน่
เฮ้ยอย่าเป็นผมนะกูหรือเปล่าวะพี่
มึงอยู่แล้วไอ้บอล
กูร้องไห้อ่ะ กูไม่ไปซื้อแป้งด้วย
สองคนด้วยไอ้เหี้ย
สวยจัด
อุ้ยสวยมากเซิร์ก
สวย
พี่เซิร์ฟแบ๊วแบ๊วจัง
ถ้าเป็นคนตอบแมงกะพรุนถูหัวใจไอ้เซิร์กว่าไงอ่ะ แมงกะพรุนถูหัวใจอ่ะยี่ว่าสวยอีกแล้วอ้าวเอาแล้วนะต่อไปแล้วนะ3 2 1
เต้นว่ะ
เฮ้ยเราจะจุ๊บว่าจาซาร่า
จุ๊บมัวใครวะ
พี่บอยเรารอดพี่
รอด
มาดี
รอดซาร่ากับจุ๊บโม่คือใครอ่ะ
มาดี
ไอ้มาดี
มาดีมาดี
มาดีกับจอซาร่า